สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบการเลี้ยงกบในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ขวดพลาสติก ยางรถยนต์ กระชังบก แล้วก็ บ่อปูนทุกคน ทั้งแบบ ไม่ได้เทพื้น แล้วก็ แบบเทพื้นทุกคน ช่วงนี้หน้าฝนแฉะไปหมด ฝนตกทุกวันทุกคน ตั้งแต่กลับจากกรุงเทพ อย่างแรกเลยขวดพลาสติก ค่อนข้างยากนะทุกคนเลี้ยงในขวดพลาสติก ข้อเสียคือ ให้อาหารลำบาก กบกินอาหารไม่หมด แล้วก็ต้องทำความสะอาดเช้าเย็น ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันจะสกปรกมาก กบจะตายทุกคน กบเล็กๆ อย่างที่สอง ยางรถยนต์ ยางรถยนต์นี่เป็นอะไรที่ สกปรกมากทุกคน กบไม่โต ทำความสะอาดยาก คือสกปรกสุดๆ แนะนำให้เลี่ยงเลยทุกคน สองอย่างนี้ขวดกับ ขวดกับยางรถยนต์ อย่างที่สามกระชังบก กระชังบก เลี้ยงค่อนข้างง่ายทุกคน แต่ว่าถ้ามีหมามีอะไรในบ้านมัน ชอบมากัดพลาสติกทะลุหมดกบออก การทำความสะอาดก็ต้องทำความสะอาดเช้าเย็น ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันก็สกปรก ค่อนข้างสกปรกมากทุกคน ถ้าใครทนสกปรกได้ก็ ทำความสะอาดวันละครั้ง ก็ยังพอได้ แล้วแบบบ่อปูนที่ ไม่ได้เทพื้นก็ไม่แนะนำทุกคน เราทำความสะอาดไม่ได้ ผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ เละหมด มันจะสกปรกมาก แล้วก็แถมมีกลิ่นด้วย อย่างสุดท้ายคือบ่อปูน ที่เราเทพื้นเสร็จแล้ว ก็จะมาจบตรงนี้ทุกคนทำความสะอาดง่าย เลี้ยงก็ง่าย ถ้าเปรียบเทียบงบประมาณระหว่างกระชังบก กับบ่อปูน งบประมาณมันไม่ต่างกันนะทุกคน ห่างกันครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้อย่างตอนนี้อิฐก้อนละหกบาท ก็ประมาณร้อยห้าสิบก้อน ร้อยก้อนก็หกร้อย ประมาณเก้าร้อย จะมีค่าเทพื้นกับ ถ้าใครก่อเองได้ก็จะประหยัด เทพื้นเองก็จะประหยัดก็จะไม่ ใช้งบไม่สูงไม่เกินพันห้าบ่อนี้ประมาณยาวความยาวห้าเมตร ก็จะประมาณ ยาวห้าเมตรกว้างสัก สองเมตรหน่อยๆมุมนู้นก็เมตรกว่าๆ ถ้าเทียบกับกระชังบก สองคูณสาม เพราะต้องทำคอกด้านนอกอีก งบประมาณ ก็ จะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าการทำความสะอาดการอะไรมันมันยากกว่า สำหรับมือใหม่ที่ พอมีพื้นที่ก็จะแนะนำเป็นบ่อปูนนะครับทุกคน คือจบเลยถาวรกว่า ทำความสะอาดแค่เช้าครั้งเดียวพอ บ่อก็ยังสะอาดอยู่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ทุกคนเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ